สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีตุลราศีกุมแล้วก็ชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง15กุมภาพันธ์2565นะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวง ชาวธาตุลมคนมีคู่ก่อน ขอฝั่งชาวธาตุลมก่อนเลยนะคะดูพลังงานไพ่นะคะจะถอดเรื่องราวความคิดความรู้สึกของท่านออกมานะคะไพ่พลังงาน energy ของท่านนะ โอเค ท่านได้ไพ่5เหรียญค่ะ ไพ่5เหรียญจะออกในแนวความรู้สึกน้อยใจอะนะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมา ความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้รับความใส่ใจเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ สี่ไม้เท้าทั้งที่อาจจะเหมือนกับก็รู้จักกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะแบบ ชัดเจนสักทีเมื่อไหร่จะเห็นความมั่นคงเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะไพ่เก้าไม้เท้านะคะชาวธาตุลมท่านมีความรู้สึก กังวลอยู่ลึกๆในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์5ดาบเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย เขาเลือกท่านหรือเปล่าหรือเขาเห็นท่านเป็นคนที่ใช่หรือยังเหมือนท่านเกิดความไม่มั่นใจ ในสถานการณ์ความรักอ่ะ ทั้งที่คบหากันมานานนี่แหละ แต่ก็เหมือนเฮ้ยใช่หรือไม่ใช่เขาคิดกับเรายังไง ท่านเริ่มสับสน ก้าวไม้เริ่มจะลังเลเริ่มที่จะคิดว่าบางครั้งก็เหมือนกับ เขาก็ เอาแต่ใจตัวเองเกินไปแต่บางครั้งก็เหมือนดีมากๆแต่บางครั้งเหมือนคนคนนี้ก็ เข้าถึงยากท่าน ไม่สามารถเข้าไปถึงส่วนลึกๆหัวใจของเขาจนท่านเริ่มที่บางครั้งก็อยากที่จะแบบถอยออกมาก็มีอะไรประมาณนี้แต่มันก็ไม่มีไพ่ไปไหนว่าท่านเลิกกันนะแต่ ไพ่จะอ่านความคิดความรู้สึกท่านออกมา ว่าท่านตอนนี้บางครั้งก็อยากจะยอมแพ้อยากที่จะ ไม่อะไรแล้วแต่ ยอมจริงๆหรือเปล่าก็ไม่ยอมอ่ะนะคะก็ยังเป็นแค่ความสับสนในความคิดนะคะโอเคค่ะเรามาดูฝั่งเขาบ้างแหละทีนี้ คนรักของชาว ธาตุลมนะคะ ฝั่งคนรักของชาวธาตุลมนะคะเขาเป็นไพ่พลังงานไพ่10ถ้วยขึ้นมา เป็นไพ่4ถ้วยอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้ ดังใจอะไรบางอย่างอยู่แต่ถ้าถามว่ายังรักและ ยังต้องการยังคิดถึงไหม มีนะคะก็ยังรักและต้องการและคิดถึงแต่ ไพ่จะออกแนวอารมณ์ที่แบบ มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สบอารมณ์เขาอะนะคะไพ่4ถ้วยกับ The Hangman แล้วก็มีไพ่ขยายเป็น Princess of Wands อาจารย์มองว่าณตอนนี้จริงๆแล้วเขาน่าจะวุ่นวายในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจที่มันเจอปัญหาแบบมันไม่ก้าวหน้าไม่เติบโตมันแก้ไม่ได้อยู่ก็ได้นะคะเขาเหมือนกับว่าจะขอเวลาไปจัดการปัญหาที่มีอยู่หนึ่งนะเรื่องงานเขาที่มันติดอยู่ หรือเรื่องการเงินเขาหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพเขาด้วยอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยมีความรู้สึกแบบมันอะไรอ่ะ มันดาวลงไปหรือมันไม่ดีอ่ะช่วงนี้คนรักของ ชาวธาตุลมอ่ะออกแนวอาการแบบนั้นถามว่ารักท่านอยู่มันก็ยังรักแค่มีอาการแบบนี้ก็เลยเหมือนแบบ พอคนเรามีความรู้สึกอย่างนี้มันไม่มีพลังงานในการที่จะแบบ ไป action หวือหวาไปอะไรนะคะแต่แล้วในที่สุดไพ่6ไม้เท้าอ่ะขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพคนขี่ม้าขาวกลับมาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองอ่ะดูไปแล้วนะคะเพราะจริงๆเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ เลิกกับท่านหรืออะไรยังไงยังไงเขาก็ยังเลือกท่านอยู่อ่ะเพราะเป็นไพ่10ถ้วยอยู่เรามาดูสรุปความสัมพันธ์ของท่านกับเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะชาวธาตุลม คุณกับคนรักคนนี้จะไปกันยังไงต่อเนี่ย เรามาดูสรุปเลยสรุปความสัมพันธ์ จะไปกันยังไงต่อนะ เป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่5ไม้ เป็นไพ่อัศวิน เหรียญ รู้สึกไพ่จะเป็นประเด็นนะเป็นไพ่ The Moon เป็นไพ่อัศวินถ้วย คืออาจารย์มองอย่างนี้นะไพ่เนี่ยออกแนวแบบ ให้อิสระกันยังไงไม่รู้แหละ นะคะเหมือนกับ ขอระยะนะอาจารย์มองไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ย เหมือนขอระยะว่า ขอมาดูความรู้สึกตัวเองก็ได้ นะคะ ทั้งคุณและเขาอ่ะอาจารย์มองนะไพ่ ห้าไม้เท้าที่จะร่วมการแก้ปัญหาในสิ่งที่มัน ค้างคาอยู่ในใจ ไพ่เดอะมูนความรู้สึกที่มันไม่เชื่อใจกันความรู้สึกที่มันไม่ได้มีความสุขความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกว่า ถูกอะไรถูกหลอก <laughs> หรือว่าถูก อีกฝ่ายนึงอ่ะ ทำให้เจ็บปวดในความรู้สึกอะไรบางอย่างนี่แหละทำให้ action ไพ่บอกว่าขอเวลา นะคะ ขอเวลาถอยออกมาสักระยะก่อนไหมแต่ก็ยังมีความเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนหรือถ้า เหมือนกับว่า ทั้งเขาและคุณนะอาจารย์มองเหมือนจะบอกว่าถ้าใครมีคนใหม่เข้ามาที่ดีกว่า ก็เปิดใจได้หรือสักวัน จริงๆแล้วก็อาจจะมีโอกาสกลับมาคุยกันอ่ะอันนี้มันคงแค่15วันอ่ะมันตอบให้ไม่ได้เลยเพราะว่า เหมือนลักษณะเกิดความที่อยากที่จะมาค้นหาความรู้สึกของตัวเองจริงแล้วอ่ะ ต้องการอะไร ชาวธาตุลมก็อยากที่จะกลับมาดูจริงๆแล้ว เรายังต้องการจะไปต่อกับเขาหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคนนั้น ก็เหมือนจะไม่กักขังกันแล้วอ่ะให้อิสระต่อกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนนะไพ่อัศวินถ้วยยังเป็นเพื่อนยังพูดคุยกันได้แต่ขอ เป็นอิสระทาง พันธะในแง่ของความรู้สึกในแง่ของการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในเรื่องของความรักอ่ะมันหายไปอ่ะ นะคะมันหายไปนี่คือไพ่สรุปปักนี้เป็นอย่างนี้นะ โอเคค่ะถ้างั้นเราก็มาต่อด้วยไพ่โรแมนต์สิ ไพ่จะว่าไง ไพ่นางฟ้าจะบอกว่ายังไงว้าวโทษนะคะ ไพ่เหวี่ยงละ <laughs> ไพ่เหวี่ยง ไพ่สรุป ความรู้สึกนะ เหตุการณ์ของท่านด้วยไพ่ Romance Angel นะคะ ชาวธาตุลมคนมีคู่ไพ่จะบอกว่าให้พยายามไปต่อดีมาก make the effort ก็ เริ่มจีบกันใหม่ดีไหมเริ่มเข้าหากันใหม่ดีไหมอะไรประมาณนี้นะไพ่บอกงั้นนะ คุยกันให้เปิดใจคุยกันใหม่ไพ่สรุปว่าสรุปแล้วพวกท่านจะพยายามกันใหม่ค่ะ พยายามกันใหม่พยายามที่จะ กลับไปจุดที่เคยรักกันครั้งแรกๆเคยประทับใจกันนะ กลับไปมองจุดนั้นกันอีกครั้งเหมือนตอนที่พวกท่านเริ่มจีบกันใหม่ๆความรู้สึกที่อยากเข้าหากันตอนนั้นมันเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้พอหลังจากที่ไปพิจารณาใจตัวเองแล้วก็น่าจะมีความรู้สึกที่ต่างคนต่างที่อยากที่จะไปรื้อฟื้นความรู้สึกเก่าๆแล้วก็เปิดใจในสิ่งที่แบบ open mind ในความรู้สึกจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนที่ ส่วนที่ต่างกันเนี่ยมันสามารถที่ปรับได้ไหมนะ Your soulmate may differ from your usual types and expectation นะอาจจะมองในความหมายของความที่มันแตกต่างทางความคิดทางอะไรอย่างเงี้ยที่จริงไอ้ความแตกต่างเนี่ยคนเรามันก็อยู่กันได้ด้วยความแตกต่างนะ ท่านน่าจะไปแบบเหมือนไปคุยกันน่ะ มากขึ้นอาจารย์มองประมาณนี้นะโอเคเราจะมาต่อด้วยดวงคนโสดชาวธาตุลมอาจารย์ขอรวบไพ่คนมีคู่ก่อนนะ ดวงคน โสดชาวธาตุลมพลังงาน energy คนโสดนะคะปักนี้ไพ่จะบอกว่ายังไงบ้าง คนโสดคะท่านได้พลังงานไพ่ ห้าเหรียญนะคะ ไพ่สเตรน9เหรียญ ราชาไม้ แล้วก็ไพ่3ไม้ อาจารย์มองว่าพลังงาน คนโสดเนี่ยยังมีความรู้สึกยังอยากที่จะ เอาชนะอะไรบางอย่าง ในแง่ความผิดหวังที่ผ่านมาแหละผิดหวังแน่นอนแหละไพ่อย่างเงี้ยนั่งแบบหมดอะไรตายอยากเลยไพ่ใบนี้นะอาจจะ มีความผิดหวังเสร็จแล้วมันผ่านจุดของความเสียใจผ่านการร้องไห้ที่มากพอแล้ว ตอนนี้ท่านอยากเอาชนะแล้วไพ่ใบนี้ไพ่สเตรนอ่ะท่านอยากเอาชนะ คนเก่าในอดีตท่านท่านอยากมีใครสักคนที่แบบ เลิศเลอกว่าเขาทำให้เขาเหมือนอิจฉาท่านเลยอ่ะท่านเหมือนอยากที่จะ มีใครสักคนที่แบบ ท่านเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วเขาคนนี้ perfect perfect แล้วก็ให้ความรักกับท่านมากมายอะไรประมาณนี้นะ ท่านต้องการที่จะให้มัน สะใจท่านด้วยอ่ะต้องการที่จะ ให้อีกฝ่ายที่เคยทำให้เจ็บปวดนะอาจารย์แปลจากไพ่เนี่ยเหมือนท่านต้องการแบบนั้น แสดงว่าลึกๆท่านยังมี คิดถึงอดีตอยู่เนาะแล้วโอเคเรามาดูคนใหม่ซิเข้ามาแล้วท่านจะเปิดใจได้จริงไหมแล้วท่านจะมีความรักใหม่ๆแล้วเปลี่ยนเป็นความสุขเกิดขึ้นในชีวิตได้ไหมคนโสดชาวธาตุลมนะ ไพ่ขึ้นนะคะ อัศวินถ้วย แล้วก็ ค่อยยังช่วยแล้วไพ่ขึ้นแบบนี้นะเพราะว่าอัศวินถ้วยใบนี้เป็นลักษณะการกำลังเท อะไรบางอย่างลงไปข้างล่างแล้วหรือ ทิ้ง แจกันดอกไม้ที่อยู่ในมือจะทิ้งลงไปแล้วแสดงว่าท่านจะต้องทิ้งปัญหาเก่าสิ่งเก่าๆที่เจ็บปวด ให้มันแบบไป ไปจากชีวิตท่านได้แล้วปลดปล่อยปลดคลี่คลายอ่ะเคลียร์ออกไปได้แล้วเพราะมีไพ่หมายเลข1ขึ้นมานะหมายเลข1 The Magician ขึ้นมาแปลว่าท่านจะต้องมีใครใหม่ๆเข้ามาแล้วมาเป็นความรักที่สวยงามกับท่านมีความสุขด้วยกันพร้อมที่จะแบบ ออกหน้าออกตาด้วยกันไปออกสังคมด้วยกันอะไรประมาณนี้เห็นไหมคะไพ่ออกงานสังคมละ ไพ่ ไปงานแต่งงานไปงานกินเลี้ยงไปไหนก็แบบเปิดตัวไปเลยอ่ะไม่จะต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องทุกข์ต้องเศร้าอีกต่อไปแล้วแล้วก็คนนี้ก็จะอยู่กับท่านแบบ ยืดเยื้อยาวๆเป็นความรักที่ มีความสุขพอใจที่จะอยู่แบบนี้กับเขาไม่เปลี่ยนใจเลยนี่คือสิ่งใหม่ที่จะเกิด กับท่านนะคะชาวธาตุลมเนี่ยท่านจะมีความสุขแล้วนะคนเข้ามาอาจจะเป็น ชาวราศีกรกฎก็ได้นะ ก็เป็นอย่างนั้นก็ได้หรือแม้กระทั่งเป็น ชาวธาตุน้ำนะคะก็เป็นไปได้อีกนั่นแหละนะ ชาว ธาตุลมก็มีก็เป็นธาตุลมเหมือนท่านก็มีนะคะก็ดูไปนะคะนี่แหละคือคนที่จะเข้ามา ทำให้ท่านแบบมุมมองเปลี่ยนไปแล้วก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้นนั่นเองนะคะ คนโสดนะคะเรามาดูพลังงาน เติมความหวานของท่านด้วยไพ่นางฟ้า Romance Angel ว่า สรุปแล้วความรักท่านจะหวานไหมเป็นยังไง นะคะ ไพ่ก็ยังบอกให้ท่านปลดปล่อยตัวเองเนาะ ลอยไปเหอะอะไรที่มันทำให้เจ็บปวดนะเปิดใจอ่ะเนี่ยไพ่ก็ยังบอกท่านอยู่นะKeep open mind เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆคุยไปนะคะ Healing family issue ก็เหมือนกับการเยียวยาตัวเองนะการทำให้ตัวเองต้องมีความสุข อย่าไปยึดติดอะไรที่มันทำให้ทุกข์ ไพ่ก็ยังบอกงั้นว่าท่านจะมีความสุขได้โดยการปลดปล่อยในสิ่งที่มันทำให้ทุกข์ออกไปจากชีวิตเคลียร์ออกไปซะนะคะแล้วท่านก็จะมีความสุขมากมายเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ